อดีตสท.เหี่ยว เด็กกำนันเปาะ พร้อมลูกสาว แจกอั่งเปาตรุษจีนนับล้านบาท เมื่อเวลา 11:30 น.ของวันที่ 31 มกราคม 2565 ณ บ้านเลขที่ 406/25 ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี ซึ่งเป็นบ้านของนายภาสกร หอมหวน คนสนิทของกำนันเป๊าะ นายสมชายคุณปลื้ม อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแสนสุข หรือสท.เหี่ยว ซึ่งเป็นผู้รับเหมารายใหญ่ของจังหวัดชลบุรี และลูกสาว นางสาวสุภีพันธ์หอมหวน สมาชิกสภาจังหวัดชลบุรี ได้มีประชาชนประมาณ 500 คน ได้มานั่งรอรับอั่งเปา หลังจากทราบข่าวว่านายภาสกรจะแจกเงินในวันตรุษจีน บางคนมาแต่เช้าตรู่เพื่อมารับเงินอั่งเปา และหลายคนก็ได้สร้างความหวังไว้ว่าจะมีเงินไปใช้จ่ายในช่วงเทศกาลตรุษจีน หลังจากที่นายภาสกรและนางสาวสุภีพันธ์ประกอบพิธีไหว้เรียบร้อยแล้ว ได้มีการนำอั่งเปาประกอบไปด้วยซองสีต่างๆ อาทิ ซองสีชมพู ซองสีแดง รวมทั้งเงินสดประมาณ 1 ล้านบาท มาแจกให้กับประชาชนที่มานั่งรอเฝ้ารับอั่งเปา สร้างความดีใจให้กับผู้ที่ได้รับอั่งเปาในครั้งนี้ นางสาวสุภีพันธ์กล่าวว่า ตรุษจีนปีนี้คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนา ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดทั้งปี และขอให้ทุกคนสู้กับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 การแจกเงินในครั้งนี้เพื่อบรรเทาความทุกข์ร้อนให้กับประชาชน ที่สำคัญการ์ดอย่าตก ส่วนการแจกอั่งเปาในครั้งนี้ได้ร่วมกับบ้านใหญ่ใช้เงินไปประมาณ 3 ล้านบาทครับ
คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ แล้วก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองตลอดทั้งปีค่ะ ปีนี้เราก็ยังต้องสู้กับโควิดอยู่นะคะ การแจกเงินปีนี้ก็อยากจะช่วยบรรเทาความทุกข์ร้อนของชาวบ้านค่ะ ก็การ์ดอย่าตกกันด้วยนะคะ ปีนี้เราแจกเจลแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ เจลแอลกอฮอล์นี่เราทำเองนะคะ ก็คือ อยากให้การ์ดอย่าตกล้างมือบ่อยๆค่ะ
ค่ะวันนี้มูลค่ารวมเป็นเงินเท่าไหร่คะที่
เราทำร่วมกับบ้านใหญ่ด้วยนะคะ ก็ประมาณ 3 ล้านค่ะ
3 ล้านบาท
ค่ะ
News24 วิสาร ภาพข่าว สามารถเมฆใจดี รายงาน